ห้องสมุดประชาชนอำเภอชนแดนจัดทำโครงการ 2 เมษาวันรักการอ่านประจำปี 2567 เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันรักการอ่านและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ส่งเสริมให้นักศึกษาสกร.อำเภอชนแดนมีนิสัยรักการอ่านมีกิจกรรมดังนี้ 1. ลงนามถวายพระพร 2. การประกวดคัดลายมือ 3. เทคนิคการเพ้นกระเป๋าผ้า 4. การประกวดส้มตำลีลา
สามคนก็นับดูแล้วสามครกนะคะ สามคนนี้ต้องออกลีลานะคะ ถ้ามีมาเสริมไม่เป็นคะแนนนะ <laughs> ไม่เป็นคะแนน ทีนี้ลีลาก็บอกว่าต้องเหมาะสมกับเพลงส้มตำพระราชทาน คือต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะมีช่วงหนึ่งที่เปิดเพลงนี้แล้วก็เต้นพร้อมกันนะคะ กรรมการจะได้ให้คะแนน และหลังจากนั้นก็ตามสไตล์นะคะอาจารย์เนาะ ก็อาจจะมีช่วงหนึ่งพร้อมกันเลย จะก่อนตำหรือกำ
ขอโทษนะคะ ไม่มีคะแนนกองเชียร์นะคะ
เกินหน้าเกินตาต้องสัมภาษานะวะ ออกหมดเลย เพิ่งรู้
เพิ่งรู้
เพิ่งรู้ โอเค สุดยอดนะคะ
ผลการประกวดส้มตำลีลา รางวัลชนะเลิศ สกร.ตำบลบ้านกล้วย รองชนะเลิศอันดับ 1 สกร.ตำบลชนแดน รองชนะเลิศอันดับ 2 สกร.ตำบลตะกุดไร ผลการประกวดคัดลายมือ รางวัลชนะเลิศ นางสุมาลีบุญธนสาร สกรตำบลตะกุดไร รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวสุบรรณทิตาอยู่เย็น สกรตำบลพุทธบาท รองชนะเลิศอันดับสอง นายจักรพันธ์ทองจันทร์ สกรตำบลชนแดน ขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมค่ะ